PT Movie ภูมิใจเสนอสปอยยักษ์ Turbo หอยทากซิ่งทะลุโลกคลิปนี้ขอห้าไลค์และถ้าพร้อมไปดูแล้วไปดูกันเลย เอาอย่าแก้ปวดวันนี้เก็บก่อนจังวะ เปิดเรื่องมากับโทโบหรือพระเอกของเรากำลัง นั่งดู พี่คนนี้แต่ผมขอเรียกว่าพี่เสกด้วยกันกำลังและโทโบกำลังนั่งดูพี่เสกแต่โทโบก็ทำน้ำตกจนทีวีพัง แล้วทุกคนก็เป็นหอยทากกำลังจะเอามะเขือมาครับ และพี่ของโทโบผมขอเรียกพี่ม่วงแล้วกัน โทโบก็ ตาฝาดเห็นว่าต้องไปช่วยมะเขือ จนโทโบถูกไล่ออก และโทโบก็เข้ามาอยู่ในรถจนเขาเข้าไปในรถ และเขาก็สูบในตัดที่คนขับรถได้ ติดในตัดจนเขามีพลังเหมือนรถเลยครับ พี่ของเขาพี่ม่วงก็ มาหาโทโบ โทโบก็ซุ่มซ่ามไปขับรถของเด็กน้อยจนรถของเด็กน้อยมาชนรังของหอยทากจนแตกสลายเลยครับ และ โทโบก็ไปช่วยพี่ม่วง แต่ก็โดน ตีโต้จับมาเพื่อมาแข่ง ขับ หอยทากกับนักซิ่งหอยทากอีกห้าห้าอีกหลาย ๆ ตัว โทโบก็โชว์ความสามารถ speed ในตัด จนมาถึงวันหนึ่ง โทโบกับเพื่อนๆนักซิ่งก็ช่วยกันหาเงินได้ เพื่อนๆก็จะร่วมมือช่วยกันให้โทโบไปแข่งอินดี้ห้าร้อยจนโทโบขโมยเงินที่ซอรี่ตีโต้ และโทโบก็ได้ชุดเกราะใหม่เลยขี่รถนำหน้าเพื่อนไปอย่างที่ และโทโบก็กับเพื่อนๆก็มาถึงงาน เพื่อนๆกับโทโบก็ดีใจ แต่ติโต้ก็ไม่สามารถเข้าไปสมัครได้ แต่โทโบก็ ใช้ความเร็วของเขาวิ่งจนสามารถมีคนประท้วงกันว่าให้หอยทากเข้าแข่ง และโทโบ ก็ไปหาพี่เสกพี่เสกเป็นคนที่ใจไม่ดีการแข่งเทอร์โบที่ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับโทโบไต่อันดับมาได้แบบหอยทากซิ่งทะลุโลกจนโทโบนั้นครับโดนเสกยางรถตรงหน้ามืดตามัว โทโบก็เริ่มจะไม่ได้แล้วตีโต้ก็จะเอาโทโบออก แต่โทโบนึกยังไงไม่รู้ที่ รถเป็นมะเขือน้อยตุ้มโบเลย speed ดับดับเพราะว่า อันนั้นเขาแตกครับ จนสามารถแซงพี่เสกได้ ตรงพี่เสกหัวร้อนเลยขับตรงที่มีเศษยางรถแล้วรถก็ชนกัน โทโบเลยใช้จังหวะนี้คลานไปแต่หอยของเขาก็แตกพี่ของเขาพี่ม่วงก็มาบอกว่า ให้คลานไปโทโบเลยคลานไป แต่พี่เสกก็ไม่ยอม พี่เสกก็พยายามที่จะทำร้ายเทอร์โบเลยพี่ม่วงเลยบอกว่า เก็บแล้วกลิ้งจนเทอร์โบคว้าแชมป์ได้ครับ จบจบเป็น แล้วครับท่านผู้ชมกับการสปอย Turbo หอยทากซิ่งทะลุโลกเรื่องงูการสปอยนี้ผม ผมขอยุบไปก่อน คลิปนี้ก็ขอห้าไลค์แล้วกันครับทีนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เรื่องงูน่าจะมาสักชาติหน้านะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาทำนั้นน้องๆเข้าใจ